สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ่งข้าวเหนียวอุบลพี่น้องข้าวเหนียวอุบลนี่ อายุการ อ่าการปลูกการเพาะปลูกก็ประมาณร้อยห้ามื้อนะครับเนาะสามเดือนปลาย พอๆกับข้าวเจ้าดอหรือว่ากขสิบห้าทอกพร้อมกันนั่นละ ว่าง่ายๆซะ ทอกพร้อมกันเลย นาของ นี่เป็นนาของ น้องแม่เนาะครับเนาะเพิ่นเรียกว่าอาเนาะครับเนาะ เออน้องแม่เพิ่นเอิ้นว่าน้าน้าน้า อ่าเพิ่นเอิ้นว่าน้า นี่ล่ะนี่ เป็นเพิ่นเพิ่นวานเข้า เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นว่าเข้าทางบ้านพ่อใหญ่กานต์ว่า ข้าวเหนียวอุบลหรือว่าข้าวเหนียวกลางน่ะนะข้าวเหนียวกลางหรือข้าวเหนียวอุบล มันหอมและกินแซ่บเด้ มันหอมแล้วมันกินแซ่บ แล้วผลผลิตมันนี่จะได้หลายกว่าข้าวกขหก อ่าแต่ว่า มันจะสู้กขหกบ่ได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือกขหกนี่ เม็ดมันนี่จะเหนียวนุ่มเม็ดจะใหญ่จะยาวแต่ว่าผลผลิตมันได้น้อยแล้วเวลากขหกนี่มันจะหวาน มันจะหอมหวานเนาะครับนะกขหกนี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกขหกนี่มันจะหอมหวาน อ่ากขหกนี่กินแซ่บกว่าหมู่ละบรรดาข้าวเหนียว รองลงมาก็จะเป็นข้าวเหนียวกลาง นี่ข้าวเหนียวกลางมันจะบ่คือข้าวอีเตี้ยเด้พี่น้องถ้าข้าวอีเตี้ยนี่มันเป็นเม็ดปุ่มๆใหญ่ๆสั้นๆแต่ว่ายามเฮานึ่งมานี่ยามเฮาหุงยามเฮานึ่งมานี่ข้าวอีเตี้ยนี่มันอ่อนเหนียวนุ่มอยู่กินแซ่บอยู่แต่พอ มากินตอนเที่ยงถ้าเฮาเฮาต้องอุ่นน่ะนะถ้ากินตอนเที่ยงเฮาต้องอุ่นถ้าเฮาบ่อุ่นมันแข็ง อ่าแต่ว่าข้าวเหนียวก็ขอกลางนี่ข้าวข้าวเหนียวกลางนี่ตอนเที่ยงบ่ต้องอุ่นก็ได้แต่ว่าตอนแลงต้องต้องอุ่นเนี่ยตอนแลงมานี่ต้องอุ่น อ่าจังซั่นมันจะแข็งแน่มันแตกต่างกันไป แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นข้าวเหนียวก็ขอหกนี่เบิดมือบ่ต้องอุ่นก็ได้เหนียวนุ่มอยู่ตลอดเวลา แต่ข้อเสียของกขหกก็คือ เวลา เฮากินบ่เบิดมื้อนี่ไปฮอดมื้ออื่นเช้าเฮามาอุ่นนี่ข้าวเย็นเฮามาอุ่นนี่อันนี้เหนียวเลยบ่เนี่ยมันจะเหนียวนุ่มเด้มันจะเหนียวโพดแน่ๆเออนี่แหละข้อดีข้อเสียของมัน แต่ว่าในบรรดากินแซ่บมากที่สุดก็คือข้าวกขหกเนาะครับเนาะ <coughs> ในบรรดาข้าวเหนียว ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวกลางข้าวเหนียวกลางนี่ระยะอายุมันก็ พอๆกับข้าวกข สิบห้า ข้าวเจ้าดอ พอๆกันเลยตอนนี้ก็ออกดอกออกร่วงพร้อมกันเบิดเลยเบิ่งเดี๋ยวละเนี่ยออกร่วงพร้อมกันเบิดเลยนี่เห็นบ่ ออกดอกออกร่วงพร้อมกันเบิดเลย น้ามองนี่เพิ่นเพิ่นปลูกมันสำปะหลัง อ่าเพิ่นปลูกมันสำปะหลังพอหลังจากเอามันสำปะหลังออกเพิ่นก็มามาเฮ็ดหน้าวาน เออเฮ็ดหน้าเนาะเป็นหน้าวาน อ่าเพิ่นอาศัยน้ำขี้หมูทั้งพุ่นจะเป็นฟาร์มหมู เนี่ยฟาร์มหมูพี่น้องฟาร์มหมูจะติดติดติดกันไปนี่ประมาณ สี่ห้า ลงพุ่นละฟาร์มหมูเพิ่นก็สูบน้ำขี้หมูเนี่ยสูบน้ำจากบ่อเกลือบ่อกลางเนี่ยสูบน้ำขี้หมูมาใส่มานี่ รวงข้าวมันจะแตกต่างกับนาเฮาหลายเติบอยู่เด้เพราะว่ารวงข้าวเบิ่งติล่ะมันติมีแต่รวงเบิ่งข้าวติล่ะเบิ่งเบิ่งติล่ะ มันมีแต่รวงเด้เนี่ย มันมีแต่เม็ดมันมีแต่รวงข้าวเบิ่งติล่ะนี่ โอ้รวงใหญ่รวงยาวนี่น้ำขี้หมูล้วนๆเด้นี่นี่ น้ำขี้หมูล้วนๆน้ำขี้หมูเพิ่นเอามาหมักมาสูบเติมไว้บัดนี้ อ่า น้ำขี้หมูแต่ว่าถ้าน้ำขี้หมูเฮาใส่หลายนี่ข้าวมันตายมันเข้มโพดเด้ ปีแรกที่เพิ่นสูบมาใส่นี่ ข้าวมันข้าวมัน มันตายขาวแล้วมันหุ่นลงก็มีมันตายขาวก็มีได้บ่คุ้มเสีย ปีต่อๆมาเพิ่นก็เลยฮู้เทคนิคในการ อ่าใส่น้ำขี้หมู เพิ่นจะใส่ให้มันเจือจางลงช่วงที่เข้าตั้งท้องตั้งหยังเพิ่นจะบ่สูบใส่ อ่าเพิ่นจะบ่สูบใส่เลย อ่ามันก็เลยได้ผลมานี่ก็เลยได้ผลเบิ่งจังได๋นี่โอ้โหรวงเข้าทั้งนั้นเลยนี่ รวงเข้าทั้งนั้นเลย แล้วหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะเฮ็ดมันสำปะหลังในไร่นามันสำปะหลังในไร่นานี่เผลอๆนี่ได้หลายกว่ามันปีอีกเด้เพราะว่าหัวสำนองสำขาเบิดเด้ เพราะว่าเพิ่นอาศัยน้ำมักขี้หมูเพิ่นอาศัยน้ำขี้หมูเนี่ยสูบใส่รองมันเลยโอ้หัวใหญ่งามโตโรหัวใหญ่อีหลี หัวใหญ่หัวยาวอีหลีโตโรโรโรเบิ่งคลิปย้อนหลังพ่อใหญ่กานต์ได้เนาะเนาะเฮ็ดมันสำปะหลังโดยใส่น้ำมักขี้หมูอ่ะโดยโดยโดยสูบน้ำขี้หมูใส่น่ะ หัวใหญ่หัวยาวอีหลี หน้าประมาณสัก สี่ห้าไร่นี่เพิ่นได้เกือบสามสิบตันหมดละ อ่าแต่ละปี ในเงินแปดแสนเนาะแต่ว่าขายข้าวบ่ฮอดเด้บัดนี้ขายข้าวได้สี่ห้าหมื่นแต่ว่าขายมันได้แปดแสนพุ่นล่ะพี่น้อง มันสำปะหลังเนาะครับเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันสำปะหลังนี่มันถูกโฉลกกับ มันมันถูกโฉลกกับไอ้อิหยังก็น้ำขี้หมูด้วยเนาะ เพิ่นว่า งาม อีหยังเพิ่นว่าน้ำขี้หมูนี่ ขี้หมู อีหยัง ถ้าเอาหัวเอาหมักเอาหัวในน้ำมักขี้หมูนั่นน่ะนะเพิ่นว่า อืม เกษตรเอ่อซุ่มเกษตรที่อบรมมาเพิ่นก็ให้พ่นน้ำมักขี้หมูเนาะ อ่าให้เอาขี้หมูมาแช่เฮ็ดปุ๋ยสูตรน้ำมักขี้หมูนั่นหัวใหญ่หัวยาวอีหลี เออหัวใหญ่หัวยาวอีหลีบางคนก็เอาพ่นเนาะครับเนาะช่วงที่ปุเข้ารับเอ่อเข้าตั้งท้องเนี่ยเขาจะเอาน้ำมักขี้หมูมาพ่นเด้ มาพ่นรับรวงเข้า ช่วงที่เขาตั้งท้องยังบ่ทันได้ทอกเนาะครับเนาะเออเอาน้ำมักขี้หมูไปพ่นพ่อใหญ่กันก็จะพ่นคือกันอ่าเข้าเจ้าใหญ่มีมีสองหม่องที่ ที่ที่คันแท้มันขาดนั่นพ่อใหญ่กันก็จะเอาน้ำมักขี้หมูนี่ไปพ่นเดี๋ยวตอนอีกจักหน่อยพ่อใหญ่กันจะมาเอาน้ำมักขี้หมูตอนนี้ เพิ่นก็กำลังสูบอยู่กำลังสูบอยู่ นี่แหละครับ ข้าวเหนียวกลางข้าวเหนียวกลาง โอ้ข้าวเหนียวกลางได้กินข้าวเหนียวก่อนหมู่แล้วเนาะเบิ่งติล่ะ รวงข้าว งามบ่ รวงข้าวใหญ่ยาวอีหลีเด้ เออถือว่าบ่ผิดหวังน่ะ ตะกี้นาหม่องนี้บ่ค่อยได้ข้าวผลิตผลเท่าใดเด้หญ้าก็หลาย มันมันบ่ค่อยงาม ข้าวผลิตผลมันมัน มันบ่ค่อยได้หลายปานใดพอมีฟาร์มหมูนี่ เพิ่นก็อาศัยข้างเคียงเนาะครับเนาะ อ่าฟาร์มหมูก็อาศัยเฮาเพราะมันเหม็นกลิ่นขี้หมู เอ่อเฮาก็อาศัยน้ำหมักขี้หมูนี่แหละเอามาเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยัง อ่า ปุ๋ยนี่บ่ต้องได้ใส่หลายเลย ปุ๋ยบ่ต้องได้ใส่หลายเลย ใส่แต่น้ำหมักขี้หมูนี่ ถือว่าสุดยอดปุ๋ยแล้ว โอ้งามงามงามนี่แหละครับ สูตรน้ำหมักขี้หมูสูบสูบน้ำขี้หมูใส่ รวงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกลาง อุบล เนาะเฮ็ดนาด้วยกันสูบน้ำขี้หมูใส่รวงข้าวนี่ปุ้ยบ่ต้องเว้าถึงเลยรวงใหญ่รวงยาว เดี๋ยวถ้ามันถ้ามันเหลืองถ้ามันฮอดเก็บเกี่ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะเบิ่งน้ำหนักของข้าวแล้วก็เบิ่งว่ามันได้หลายปานใดไฮ่ไฮ่หนึ่งนาม่องมองมองหนึ่งนี่นะครับเนาะ คลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ